สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน เป็นรถขนาดกลาง เป็นตัว Nissan Sylphy นะครับ ตัว 1.8 ตัว V สีขาวเกียร์ออโต้ปี 2015 นะครับ คันนี้จุดเด่นก็จะได้ในเรื่องของเป็นตัวท็อปนะครับผมสีขาวมุกนะครับ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นแบบตัว LED นะครับผมด้านล่างนะครับตรงนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกัน อ่ะก่อนถึงภายในตัวนี้ก็จะเป็นมือจับแบบ Smart Entry นะครับผมนะเป็นแบบโครเมียมนะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังสีครีม คอนโซลจะออกสี เทานะครับผม แล้วก็จะได้ในเรื่องของตัว พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็ คอนโซลจะเป็นลายไม้นะ ให้ความหรูหรา เป็นรถขนาดกลางที่ให้ความหรูหรานะครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นแบบตัว ไฟท้าย LED นะครับ เป็นโครเมียมตรงฝาท้ายนะครับว่าง่ายเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ Tiptronic นะครับ ในเรื่องของตัวเป็น CVT ให้ในเรื่องของความเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยให้ความ smooth นะครับ ไม่กระตุกนะ เมื่อเทียบกับรถขนาดกลางทั่วไป รถคันนี้เป็นรถที่น่าใช้ระดับหนึ่งเลยนะครับ น่าใช้มากๆนะ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม 369,000 เลย ดอกเบี้ยปี 2015 จะอยู่ 2.89 เท่านั้นนะครับ อยากให้พี่น้องทุกท่านหรือคนดูที่ดูคันนี้อยู่อยากให้ลองเข้ามาดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับ